ซุปเปอร์บอนเตรียมความพร้อมก่อนเจอโนอิริก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารวงการมวยนะครับผมวันนี้ผมก็จะนำเสนอเรื่องการทำร่างกายของซุปเปอร์บอนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะครับก็อัปเดตสภาพร่างกายของเขานะก่อนที่จะไปป้องกันแชมป์โลกกับมาซาอากิ โนอิรินะครับคนนี้ก็เคยกดน็อกตะวันฉายมาแล้วนะไม่ธรรมดานะเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ซุปเปอร์บอนประมาทไม่ได้เลยนะเพราะว่าก็เคยโดนหมัดโดนนับโดนน็อกเป็นว่าเล่นเลยนะสำหรับซุปเปอร์บอนแต่วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตสภาพร่างกายของซุปเปอร์บอนนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับฟิตเปรี๊ยะนะครับไม่มีข้อกังขานะครับที่จริงนะครับอยากให้ไปซ้อมที่ญี่ปุ่นเลยนะครับมันถึงจะคุ้นชินนะเพราะว่าถ้าเราแพ้มาหรือชนะอะไรมันจะไม่ได้มีข้ออ้างอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าการที่จะเจอกับมาซาอากิโนอิริมันก็ใกล้เข้าที่จะมาถึงกันแล้วนะครับใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับมันจะเป็นแบบเดิมไหมมันจะเป็นเหมือน ONE ลุมพินีหรือไม่นะครับ ONE ลุมพินีก็ขึ้นชื่อเรื่อง รายการที่นักมวยไทยโดนน็อกมากที่สุดในโลกนะครับต่างจาก ONE ใหญ่นะครับ ONE ใหญ่ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับที่นักมวยต่างชาติจะครอบครองแชมป์โลกของนักมวยไทยไปจนหมด มันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับซุปเปอร์บอนจะเป็นคำตอบนะครับอีกคนหนึ่งนะครับว่าเขาจะทำได้หรือไม่พูดถึงสภาพร่างกายนะครับตอนนี้ผมก็มองว่าเกินร้อยเลยนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้ออะไรแน่นมากๆนะครับ ไม่เหมือนกับตอนที่เจอกับมารัตกิกอเรียนนะครับตอนที่เจอกับมารัตนี่ครับก็ค่อนข้างที่จะมีพุงออกด้านข้างนะเวลาใส่กางเกงมวยมันก็ย้วยๆออกมานะ ตอนนี้ก็ถือได้ว่าสภาพร่างกายดีอยู่ผมว่ายังไม่ร้อยนะครับแต่ตอนนี้นะผมมองว่า สภาพร่างกายของซุปเปอร์บอนแทบจะ 100% แล้วนะเพราะว่ากล้ามมันยึดตัวมันแน่นกล้ามเนื้อแน่นมากๆนะครับ เนื่องจากเขาน่าจะจริงจังนะครับกับเข็มขัดเส้นนี้นะแพ้ไม่ได้นะเป็นญี่ปุ่นนี่แพ้ไม่ได้ชนะได้นี่ดังระเบิดนะครับแต่ถ้าแพ้มานี่โดนจมตีนเลยนะท่านผู้ชมทุกคนก็น่าจะรู้ถึงการให้สัมภาษณ์ของซุปเปอร์บอนนะครับก็ออกแนวกวนๆนะครับท่านผู้ชมและก็ออกแนวโม้นิดๆนะครับแต่ถ้าเขาก็มีทำได้บ้างและก็ทำไม่ได้บ้างแต่ก็เป็นสีสันของวงการมวย ONE นะครับถือว่าเป็นการขายไฟท์ของเขานะครับท่านผู้ชมผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ผมอยากดูคู่นี้มากสุดๆแล้วนะ มาซาอากิโนอิริก็เช่นกันนะครับก็บอกจะกดน็อกหมดเลยนะตัวนี้มันเจอใครมันบอกกดน็อกกดน็อกนะครับ ตามสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับเขาไม่ได้มาเพื่อชนะคะแนนนะครับเข้ามาเพื่อชนะน็อกนะครับแต่ถ้าจบลงด้วยคะแนนนะครับเขาส่วนมากจะแพ้นะสำหรับมวยญี่ปุ่นก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีจิตสังหารเยอะมากนะครับเพราะว่าการต่อยมวยแต่ละทีก็กะเอาตายนะครับสำหรับญี่ปุ่นเขาจริงจังมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการฝึกคาราเต้ฝึกเคียวคุชินนะครับก็ฝึกให้จริงจังสุดๆนะ คล้ายๆกับยูกิโยชะนะเขาก็เคยให้สัมภาษณ์นะเขาไม่ได้กะมาเขากะมาฆ่าเลยนะครับ แล้วเขาเตะอะไรก็โอ้โหใส่เต็มๆหนักๆแรงๆนะครับ โนอิริก็เช่นกันนะเตะจนคู่ต่อสู้ขาหักดูเอานะเตะโคตรแรงและมีหมัดที่หนักมากๆนะครับสามารถปิดเกมได้ตลอดเวลาตัวนี้ก็คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับซุปเปอร์บอนนะก็คือโดนหมัดไม่ได้นี่แหละครับท่านผู้ชม แต่ถ้ามาแบบตอนที่เจอกับมารัตก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าในกติกานวมใหญ่เน้นฝีมือเป็นหลักนะครับ ถ้าเราโดนแล้วเรารู้สึกว่าเราทนได้ตั้งแต่ต้นยกนะครับ ก็รู้แล้วนะครับว่าผลการแข่งขันมันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าน้ำหนักหมัดที่ออกเต็มที่ในช่วงยกแรกนะครับ ถ้าเราสามารถทนยกแรกได้ ยก 2 ยก 3 ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเราโดน ตัวนี้นะครับที่จะเป็นเครื่องตัดสินนะครับ ที่จริงผมก็แนะนำให้ซุปเปอร์บอนอย่าเน้นเกมยาวนะครับ เพราะว่าเขาก็หายใจในจมูกข้างเดียวนะครับ เล่นเกมยาวค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ เนื่องจากมาซาอากิ โนอิริมันจะเดินบดเดินบี้ตรงนั้นนะครับ ที่จริงต้องออกอาวุธให้น็อกไปเลยนะครับ อย่ามาออกอาวุธเตะเก็บคะแนนแบบคล้ายๆ แบบนักมวยใน ONE ลุมพินีนะ นักมวยไทยหลายๆ คนนะครับ ออกอาวุธเบาๆ เตะแบบเก็บคะแนนนะ เตะเบาๆ แปะ เตะแล้วก็ให้ต่างชาติจับขาแล้วก็สวนหมัดไปเรียบร้อยนะครับ เตะเบาๆ เตะกลัวเจ็บขาตัวเอง เตะแปะเปาะแปะเปาะแปะแบบนี้ไม่เอานะท่านผู้ชม ส่วนต่างชาติเขาจะไม่ได้เน้นฝีมือแบบนี้นะครับ เขาออกอาวุธแต่ละอาวุธสามารถปิดเกมได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกต้องปิดเกมได้ตลอดเวลาเขาถึงออกนะครับ ไม่เหมือนนักมวยไทยนะ โอ้โห ต้นตำรับเกือบจะกลายเป็นต้นตำลึงแล้วนะครับในตอนนี้ แต่ก็อาจจะมียอดฝีมือขึ้นมาของประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะมาปราบนักมวยต่างชาติได้ แต่ตอนนี้ผมก็มองว่ายัง 50-50 อยู่เลยนะ แต่ก็รอลุ้นนะครับในอนาคตจะพัฒนาฝีมือนักมวยไทยได้ไปไกลขนาดไหน ที่จริงนะครับผมอยากให้ซุปเปอร์บอนนะครับออกอาวุธที่มันสามารถปิดเกมได้เลยนะครับ อย่างเช่นเตะก้านคอนะครับ อย่าไปเตะแบบแปะแปะเปาะแปะ ไม่เอานะ เตะแรงๆนะ ใส่ก้านคอนะ คล้ายๆกิ่งซางเล็กนะครับ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะ ออกอาวุธแต่ละอาวุธนะครับ สามารถปิดเกมได้ทุกลูกเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ตอนที่เขาพัฒนาขึ้นมา ผมก็อยากให้ซุปเปอร์บอนนะครับออกอาวุธที่สามารถปิดเกมนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะที่ซุปเปอร์บอนจะปิดเกมได้ หนึ่งนะครับ เข่านะครับ ตัวนี้นะปิดเกมโนอิริได้นะถ้าโดนนะ เพราะว่าซุปเปอร์บอนก็เป็นมวยที่ดักแทงเข่าได้เก่งมากๆนะ แต่ก็ระวังลูกคาฟคิกด้วยนะ แล้วก็มีก้านคอนะ มีสองลูกนี้นะครับที่จะปิดเกมสำหรับซุปเปอร์บอนนะครับ สำหรับมาซาอากินะครับก็มีอยู่ 2 ลูกเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเตะคาฟคิกแล้วก็หมัดนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ 2 อย่างเท่าๆกันเลยนะครับ คู่นี้ก็สูสีนะท่านผู้ชม ต่างแค่ว่านะครับใครจะได้เกมยาวเกมสั้นแค่นี้นะครับ จบคะแนนก็อยู่ที่ซุปเปอร์บอนนะครับ จบเป็นน็อกก็อาจจะอยู่ที่โนอิรินะ ก็ไม่ธรรมดานะ ก็น่าลุ้น น่าเชียร์ น่าติดตามนะ คู่นี้ก็ทำการตลาดไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็ฝากทุกคนติดตามดูกันนะท่านผู้ชม แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปทุกวันนะ บ๊ายบาย